ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้จะมาทำผักเชียงดาผัดน้ำมันหอย เน้นกระชายนะครับ ช่วงนี้จะเน้นกระชายค่อนข้างเยอะ เนาะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ เมนูนี้มันจะมีกระชายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ราดน้ำมันหอยลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว พอร้อนแล้วเอาลงไปผัด เรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ เมนูนี้ ก็เหมาะสำหรับคน ต้องการลดน้ำหนักไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ ได้ข้าวกล้อง สักถ้วยหนึ่งนะครับ ไม่ไม่มีโปรตีนควรเสริมสร้างควรเพิ่มโปรตีน อาจจะเป็นไข่ต้มหรือจะเป็นไข่อะไรก็ได้ครับ หรือเป็นเต้าหู้หรือจะเป็นธัญพืชหรือจะเป็นอกไก่ก็ได้นะครับ โปรตีนไม่พอถ้าต้องการลดน้ำหนักเสริม ด้วยโปรตีนทานทานโปรตีนให้เพียงพอนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ